<laughs> เฮ้ยมันมีหลบด้วยว่ะ
พวก
เฮ้ยมันมีหลบด้วยว่ะเฮ้ยมันมีหลบด้วยว่ะกูเห็น
เมื่อกี้แกหลบเหรอพวก
ไม่ผมไม่ได้หลบนะ
มันไม่ได้หลบแล้ว
<laughs> เอาเหรอ
มันเป็นจังหวะไอ้นั่นน่ะ
ไม่ได้หลบอ่ะเวยเลย
ใช่ใช่ใช่
จังหวะโดนต่อยแล้วมันนั่นน่ะ
จอร์จรีเฟกดีใช่ไหม
นายหันหน้ามานี่หน่อยพวก
ผมเก่งพอเลยเมื่อกี้
<laughs> รีเฟกวัยรุ่นว่ะรีเฟ
เฮ้ย
ฉัน respect นายนะ
กวัยรุ่นว่ะ
ใช่พี่ชาย
ย่าทราบบอ
ทราบผม
เฮ้ยยินดีต้อนรับเว้ยแกไม่อดทนได้มีก็
นายได้อยู่วะเพื่อน
เออพี่ชาย
เฮ้ยพวก
เมื่อกี้มันเป็นการทดสอบนะจริงๆอ่ะ มันแท็กแอร์มึงอยากแท็กเท่ๆมันอ่ะ
เดี๋ยวผมตะกร้า
เฮ้ยเจลวิ่ง
ว่าไงลุง
แกฉันบอกตรงเว้ยไอ้ตรงเนี้ยมันแค่เจ็บกายเจ็บร่างกายของแกแหละเจ็บ body ของแกใช่ป่ะล่ะพวกแต่ต่อไปเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจทั้งล้วนๆเลยว่ะ
ได้แล้ว ได้เลย
ไอสัต
ต่อไปนี้เราคือครอบครัวนะพวก
ว์พูดถึงหัวใจเฮีย
ได้เลยพี่ชาย
กูมาเข้าแก๊งมึงวันแรกไอ้ไม่กี่วันน่ะโลโก้
ว่าไป
กูโดนไอ้แก๊งน้ำเงินลากไปจิ้มอยู่คอยตายไอ้สัตว์
เออ นั่นแหละมันคือการทดสอบใจแกไง
โคตรเฮียเลยเฮียของกูเฮียสุดแล้วไอ้สัตว์
นั่นแหละ จริงเอาเป็นว่า คลิปยินดีต้อนรับพวกถึงแม้ตอนนี้แกเป็นแค่ฮูดแรดอะแต่สร้างฐานความเชื่อใจไปเรื่อยๆอะ สักวันหนึ่งแกได้เป็นตัวจริงในคลิปเว้ยนี่ก็
ได้เลย
เออ
ผมไม่มีทางทรยศนี่
ตรงนั้นเฮ้ยหลังจากเนี้ยพวกข้อมูลอะไรต่างๆก็บอกเจ้ามาดูไปแต่ส่วนเรื่องบ้านตอนเนี้ย คนที่จะเข้าได้ตรงเนี้ย ต้องเป็นคลิปเท่านั้นพวก ไม่ว่าจะเป็นนิวบลัดหรือว่าฮูดแลนก็ยังไม่สามารถเข้าได้เว้นแต่แกอยากมีไว้
โอเคพี่ชาย
นะซื้อหลังข้างๆเลย
โอ้
ป้าข้างประกาศขายอยู่
ผมต้องทำงานกี่เดือนอ่ะ
ข้าง
เฮ้ยถ้าขยันก็ 3-4 วันก็ได้
อย่า เอออยู่ไปเถอะ อย่าไปเครียดเว้ย
แป๊บเดียวก็ได้แล้วจริง
จริงมีล็อกเกอร์ส่วนตัวอยู่แล้วไอ้พวก
เอออย่าไปเครียดอย่าน้อยใจอ่ะอย่าไปแบบเฮียอะไรวะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เพราะผมไม่ซีเรียสหรอก
เดี๋ยวก็ได้อยู่ด้วยกัน
ตรงนั้นไปพวกไปคุยกับพวกนั้นดีกว่า
เออ ถ้าผ่านได้นะอยู่ที่หัวใจอยู่ด้วยกันยาวๆไว้พวก
เมื่อกี้
ก็ได้พวกเอาไงก็ได้
เมื่อกี้พี่พีดีนะซัดเข้าที่เต็มกรามผมเลย
วัดใจวัดใจ
นี่พวก
จริง
บอกตรงนะพวกฉันอยู่กันมาเป็นปีแล้วเว้ย
โอ้ แปลว่าพี่ชายนี่รักกันมากเลย
นี่ พวก แกเพิ่งทำวันแรกเองนะเว้ยพวก
โอ้
gen นี้เป็น new gen พวกลองเจอ
ใช่นี่วันแรกพวกฉันนี่เป็นปีๆแล้ว
OG ตัวเก่าแล้วเนี่ย
น่าจะมีอะไรที่
เยอะกว่าเยอะเยอะกว่าเยอะพวก
ยังรอผมอยู่ใช่ไหมอีกเยอะ
ถูก
เออมันต้องมาผ่านบททดสอบอะนะ
ได้พี่
เอ้ยแต่นี่คนก็เริ่มเยอะนะของเรานะ
จริงเฮ้ยมีคนงัดบ้านมีคนงัดบ้านมีคนงัดบ้านเฮ้ยมีคนงัดบ้านเว้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมีคนงัดบ้านเว้ยล่อมันหน่อยวะ วิ่งวิ่งวิ่งไปล่อมัน
ใส่มันเลยได้ปะเดี๋ยวผมเปิดให้
ร้อนร้อนร้อน
งัดเข้าไปด้วยปะงัดเข้าไป
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
ร้อนได้ โอ้ยอย่างนี้กูขอซื้อต่อได้วะแก
มันได้ยินเสียงแล้วหรือเปล่า
ได้ยินได้ยินได้ยินปล่อยเดี๋ยวมันก็ออกมา
กระซิบไว้กระซิบไว้กระซิบไว้
มีทางเข้าทางออก โอเครู้แล้ว
แต่ว่ามันนานเกินไปแล้ว
อ่า
อันนี้มือใหม่แสดงว่านะ
เฮ้ยพวกอยู่ตัวเนี้ย พวกแกชื่ออะไร
ชื่อโอนีครับ
โอนิเหรอพวก
ใช่ครับ
ที่ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าปีศาจอะ
อ่าใช่ฮะ
ไม่ฉันจะบอกว่านายมางัดที่เนี่ยนายรู้หรือเปล่าว่าที่นี่ถิ่นใครอะพวก
ไม่ทราบครับ
ที่ลานโชว์พวกนายหยิบแผนที่ขึ้นมาพวกเปิดแผนที่เลย
ครับผม
นายเห็นคำว่าร้านโชว์ไหมข้างล่างเรา ร้านโชว์ตัวใหญ่ๆเลยแล้วนายเห็นบล็อกสี่บล็อกไหมที่ร้านโชว์มันทับอยู่หนึ่ง
เชิญครับ
ข้างบนร้านโชว์หนึ่งขวาร้านโชว์สองล่างร้านโชว์อีกสอง ตรงเจทาวสตรีท
เฮ้ยถุงไอ้สอแรดอยู่เปล่าวะ
โซนเนี้ยโซนผู้ฆ่าพวก แกจะยังไม่รู้ แต่รอบหน้า อย่ามางัดที่นี่พวก
ได้ครับพี่ชาย
ที่แค่การเตือนตรงเนี้ย
ครับผม
หรือว่า ถ้านายมีเพื่อนนายหรือว่าขบวนการหรือว่าคนเพิ่งเจออย่างเงี้ยฝากบอกต่อด้วยว่าลานโชว์ถิ่นผู้ฆ่าพวกคลิป
ได้ครับ
เดินทางปลอดภัยพวก
ครับผม
Adios เว้ยพวก
โอ้ผมเตรียม
ก็น่าจะกลัวก็ขาสั่นเลยนะเมื่อกี้
โกย <laughs> โกยเลยสัตว์เนี่ย
แต่กูก็ไม่อยู่กูออกมาเจออย่างเงี้ย
โกยกูวิ่งไปหลังบ้านหนีแล้ว
ออกมาเร็วเลยนะใครก็ไม่อยู่หรอก มาด้วยรถอะไรอ่ะ
จริง ไม่รู้อ่ะจอดอยู่ฝั่งข้ามออนฟุตมามั้งน่าจะแม่นอยู่อ่ะคนออนฟุตอ่ะ
เหมือนน่าจะทำประจำนะแบบนี้นะ
คิดว่า แต่หลังจากนี้ต้อง เริ่มทำละเริ่มขึ้นอาวุธให้เรียงคนเรียงคนละ ฉันขอพิสตัลแล้วกันฉันว่าฉันมั่นใจเรื่องการยิงว่ะฉันแม่นยี่เหี้ย
เออ
มันเหมือนมันมีเป้าด้วยนะประเทศนี้นะ
เออมึงแม่นจริงไอ้เวน เฮ้ยกูคิดแล้วกูคิดออกแล้วกูจะให้คุณแรดทำอะไร
ทำไร
คุณแรด ไปซื้อวอลก่อนเลยมึงอะ
เฮ้ยเกมมีเกมมีวอลป่ะเนี่ย
ง่ายสุดไอ้เหี้ย
ไปกับฉันก็ได้ไปดูได้
ง่ายสุดไม่
ฟ้ามา
จำเป็นต้องซื้อทันทีหมาย อาจจะเงินน้อยไงแค่บอก
ไม่มาดู
อ๋อ
เฉยๆว่าตั้งเป้าหมายให้ควรจะซื้อวอลก่อนอันแรกอะแค่
อ๋อ
มาแป๊บ
ผม
นั้นเอง
หนึ่งพวกฉันถามไปก่อนแกมีวอลป่ะ
ให้ตังค์กับ ว่าไงพี่ ตอนนี้ผมยังไม่มีนะ
อ่ะแกกระเป๋าเลขเลยวะ
เฮ้ยใจดีซะด้วยเวน
ผมกระเป๋าเลข2360
เอาว่ะไอของเด็กใหม่วะเฮ้ย
อ่ะนี่พวกเอาไปซื้อวอ
ใช่เหรอปกติใช่ปะ
เฮ้ยพวกใครก็ได้คนหนึงอะพาเจ้ามาดูไปซื้อวอ
ไปกับพีดีแล้วพวก ฝากดูแลด้วยนะพีดี
ได้
ฉันว่าน่าจะเป็นที่อันที่นายปรับ
เฮ้ยลองโซ่ลองพูดดิ
เฮ้ยกูไปเยี่ยวในบ้าน
ไป
ตาย ทำอะไรกันวะ
ฉันก็ดูเสียงให้ไอ้เจ้าลองโซ่นะเมื่อกี้มัน auto-tune ยับเลยอะ ลองโซ่พูดในเกม
ซูเมล ซูเมลนายนี่เดี๋ยวนี้งัดบ้านงัดบ้านอ่ะเริ่มแบบใช้
ปากฉันเป็นไงวะตอนนี้
เขาเรียกว่าทำความเข้าใจได้ยัง
เหรอ
แบบเริ่มแจ๋วเริ่มเก่งยังงัดบ้านตอนเนี้ย
ยังไม่เคยงัดบ้านแต่ร้านฉันพอได้อยู่
ลุง
ไม่แล้วเคยขายโคเคนเนี่ยว่าไงเราส่ง
เคยแล้วพวก
ได้ยินไหมเนี่ย
นั่นแหละมันเหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะเยอะกว่า
หายยังหายยัง
ขายอะไร
ไม่หายเหรอเสียงอ่ะ
หายแล้ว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 
หายแล้วเหรอเหมือนเดิมป่ะ
ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่แบบมันยังมีติดนิดๆอ่ะ
หายแล้ว
ไปซื้อวอลมาแล้วเหรอพวก
ซื้อมาแล้วลุง
อ่า
เดี๋ยวนายรอฉันเสร็จก่อนนะเดี๋ยวนายค่อยคุยกัน
ลอนโซ่คนนี้นะคนเป็น hood rat ใหม่ชื่อมาดูเจลวิ่งอะนะแล้วแต่นายเลยจะเรียกเขามาดูหรือจะเรียกเขาเจลวิ่งก็ได้
โอเคแป๊บนึง
ลุงฉันว่ารถคันนั้นเท่นะที่ปสองมันขับ
ใช่ฉันก็ว่าเท่
เสียงไม่งโคตรเพราะเลยอะ
แต่ว่าฉันอยากได้แบบนั้นที่มันแบบว่าที่มันแบบไอ้นี่ได้อะกระดกกระดกได้อะ
ไอ้ 300,000นั่นเหรอ ไอ้สามอ๋อไอ้ที่มันเป็นแบบ ไอ้ฉันนึกไม่ออกแต่ฉันเห็นภาพอยู่ในหัวฉันอะ
ใช
เบ่อร์นายเบอร์อะไรอ่ะมาดู
เหรอ ปกติยังวะ เฮ้ย
แต่ฉันมาฉันไปล็อกเกอร์ก่อน
อ่า
ลง
ฮะ
ลง
ว่าไงพวก
หายยัง
ยังหนักกว่าเดิมอีก
โอ้เฉีย
เมื่อกี้หายแล้ว มันเป็นไรวะ เดี๋ยวฉันเช็คนกเหี้ยหน่อยดิไม่ได้ดูนานแล้ว
ได้อย่างพี่
เดี๋ยวดูสูงต่ำก่อนได้มีเอาวะ ใครไว้เหี้ยสูงต่ำไม่รวยไม่เล็กไม่เลิกค่ายม่วง
317540นะ
ไม่เห็นมีใครลงเลยเหี้ย กูลองลงนี่กูลงต่ำก็ได้ลงสัก10ไอ้สัตว์
ฉันไม่เสร็จไปแล้วนะ นี่เบอร์ฉันอ่ะ
เฮ้ยมีคนประมูลเครื่องไอ้นี่ว่ะ
เออ
มีคนประมูลเครื่องว่ะ
เบอร์พี่สวยมากเลย
ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้สิ่งนี้มา
เฮ้ยไอ้เครื่องจูนนี่
ถือว่า
15,000 แพงป่าวะ
ถือว่าดวงดีมากเลยพี่ชื่อว่าอะไรนะ
ฉันซูเมล
อ๋อพี่ซูเมลโอเค
แม่งกูแบงค์อย่างเงี้ยอี
ใช่แล้ว
ปรับอะไรไปก่อนแล้วกันมีก็ เข้าไปซัดบ้านข้างในต่อลองเปียฝนลองเป็นหวัดด้วย
ได้เลย
ไหวอะวะ
แล้วพรุ่งนี้เราเตรียมพร้อมกัน
ได้หายแล้ว เนี่ยเสร็จ
ปกติ
มากกัน
เรียบร้อยแล้วใช่
แล้วใช่ป่ะ โอเคเฮีย
เมื่อกี้แนวตู้จูนยับเลยอะ
เออแป๊บนึงเดี๋ยวฉันลอง
แปด
ถ้างั้นเนี่ย
ไอ้นี่ก่อนแต่นายล
2
<coughs> ให้เจ้าพีดีวางแผนเรื่องการจัดการระบบอะไรต่างๆเลยว่าวันนี้
องฟังเพลงฉันนะ
ได้ได้ได้
ทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไร
ได้ได้ฉันพอเป็นได้อยู่
เดี๋ยวพวกฝากไว้
เป็นไงวะ
ตอนนี้ฉันติดธุระ
ได้อยู่
ที่สำคัญอันใหญ่ยิ่ง
ได้ยินเพลงป่ะ
ในบ้าน
ดีแต่เบาอะ
มันชัดป่ะ
ฉันอยากได้ตู้เสื้อผ้านะฉันว่า
มันชัดแต่มันเบา
มันเบาเหรอ
กู
มันจำเป็น
มาแล้วมาแล้ว
จะได้เครื่องจูน
เลยนะเราต้องเปลี่ยนชุด
มาแล้วมาแล้วเข้ามาดูได้เลย
ได้ได้
เสร็จแล้ว
แล้วหนึ่งฉันเข้าไป
9
ทำตั้งนาน 2 ชั่วโมง
ดูในบ้าน
มันเบามากเลยวะ ลง
ว่าไงพวก
เพลงเบามากว่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็เปิดเพลงตัวเองอยู่
โอ้ปิดสีปิดสี
อะไรเบามากนะ
เพลง
ปิดแล้วปิดแล้ว
เราฟัง